ครับ
บผมเจียนสถายโยธานะฮะ
ผมตู่ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆเนาะพอดีวันเนี้ยผมมีคอนเทนต์ที่ว่าสมมุติว่าอ่าใครที่อยากจะสร้างบ้านหรือว่าอยากจะสร้างอาคารตอนเนี้ยเราต้องทำอะไรก่อนบ้างอะไรหลังบ้างเดี๋ยวผมจะตัดเป็น
ครับ อืม
อี พี สั้นๆแล้วก็ทยอยออกไปเป็นคลิปสั้นๆเพื่อที่จะเป็นความรู้ให้สำหรับอ่าคนที่กำลังอยากจะสร้างบ้าน
สร้างบ้านครับ
ใช่ไหมฮะ
เจ้าของหรือว่าผู้รับเหมา
อ่า
ที่ที่ที่อยากจะ สร้างอะไรประมาณนี้ครับพี่
โอเคก็คือก่อนอื่นละสมมุติเรามีแบบละเราจ้างสถาปนิกเขียนแบบใช่ไหมเราก่อนอื่นเราจ้างอ่าดูพื้นที่ขนาดพื้นที่แล้วก็จ้างสถาปนิกเขียนแบบแล้วพอเราจ้างสถาปนิกเขียนแบบเรามีที่ดินขนาดที่ดินหลังจากนั้นอ่ะเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยแหละฮะคือเริ่มเข้าปัจจัยสำคัญละก็คือตอนเนี้ยพอเรามีที่ดินใช่ไหมอ่าก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการเริ่มสร้างอ่ะเราต้องมีการเคลียริ่งพื้นที่การเตรียมพื้นที่ที่ดินแล้วการเตรียมพื้นที่อ่ะมันจะมีอะไรบ้าง
ใช่ อืม ใช่ครับ ก็คือการเตรียมพื้นที่อะพี่ก็คือเหมือนเหมือนสมมุติว่า
อืม
มันจะมีสองสองปัจจัยเนาะสองโจทย์ก็คือสมมุติว่าเจ้าของบ้านเขาทางทางเจ้าของบ้านหรือทางผู้อ่าให้ให้ทางผู้รับเหมาเป็นคนเตรียมพื้นที่ก็คือ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เบื้องต้นน่ะสมมุติว่าเจ้าของบ้านเขามีพื้นที่ว่างเปล่าที่แบบ
อ่า
ที่แบบอาจจะเป็นที่ทุ่งนาหรือว่าเป็นที่ลุ่ม
อ่าอ่า
เขาอาจจะต้องทำการถมก่อนแต่ว่าถ้าบางส่วนเจ้าของบ้านเขาก็จะให้ทางผู้รับเหมาเสนอราคาทั้งรวมถมไปด้วย
อ่าฮะอืม อ่า
อันเนี้ยครับมันก็จะมีทั้งสองส่วนก็ก็สามารถ ก็สามารถได้ทั้งสองส่วนว่า
อืม
อ่าทางเจ้าของบ้านเขาจะสะดวกแบบไหนก็คือเราก็เตรียมพื้นที่ให้ให้ได้ระดับตามที่เราต้องการที่เราจะสร้างอะไรประมาณนี้ครับพี่เบื้องต้น
อ่า แล้วก็ตรงนั้นเราต้องดูเรื่องของพวกสาธารณูปโภคด้วยเนาะระบบน้ำระบบไฟว่า
ใช่
เอ่อมันเข้าถึงไหมบางทีผมเคยเจอไซต์งานในบางเคสอะระบบน้ำยังเข้าไม่ถึงแล้วมันก็ต้องไปต่อขอน้ำชั่วคราว
ถูกครับ เราก็
เรื่องซึ่งซึ่งเป็นระยะค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นในการระยะค่อนข้างไกลอะพอเวลาไปขอขอมิเตอร์น้ำชั่วคราวหรือว่ามิเตอร์ไฟชั่วคราวอะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงเอ่อผมเคยเจอเคสหนึ่งอะโอ้โหเป็นเป็นแสนเลยนะ
ใช่ครับพี่
แสนสองแสนอะ ซึ่งระยะทางแค่ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเองไม่ถึงน่าจะไม่ถึงห้าร้อยเมตรใช่ไหมที่ตอนนั้นที่ที่ผมเจอประมาณเนี้ยฮะ
อืม ใช่ ก็นี่ก็ก็เหมือนเราต้องไปติดต่อเนาะต้องไปติดต่อทางหน่วยงานอ่าขอน้ำไฟชั่วคราว
อ่าอ่าอ่า อืม อ่าใช่
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ก็ต้องเป็นการเตรียมเรื่องเรื่องเรื่องน้ำเรื่องไฟเพื่อจะให้เข้ามาสู่
เรื่องน้ำแล้วก็
โครงการของเรา
อ่าฮะอ๋อแล้วก็เรื่องอันดับต่อไปก็คือเรื่องที่พักคนงาน
ใช่ครับ
ที่พักคนงานเนี่ยผมว่าใกล้ไกลอ่ะมันมีผลปัจจัย
มีมีมีผลครับพี่มีผล
มีไหมคุณตู่ว่าไหม
มีครับผมว่ามีก็คือเหมือนสมมุติว่าถ้าเราเดินทางไกลมากๆบางทีอ่าทีมงานหรือว่าคนงานของเราเนี่ยที่เขาใช้แรงงานเนี่ยผมว่าเขาเกิด
อืม อ่า
ความเมื่อยล้าความเหนื่อยล้าถ้ามันถ้ามันระยะทางมันไกลมากๆเป็นสิบยี่สิบ่โลอ่ะเราก็ควรจัดหาที่พักอ่ะ
อ่าอ่า ใช อ่าฮะ
ที่อยู่ใกล้ ที่ทำงานมากกว่าอาจจะห่างแค่โลสองโลที่เขาสามารถ
อ่า อืม
เดินได้หรือว่าสามารถพักได้ใน ในโครงการของเราเลยหรือในไซต์งานของเราเลยดีกว่าผมว่าแบบนั้นดีกว่า
อ่า โอ้ยิ่งถ้าทำงานอยู่ในเมืองเนาะกว่าจะเดินทางกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยสมมติเริ่มงานแปดโมงเงี้ยถ้าเกิดอยู่ในเมืองอ่ะโอ้โหต้องออกตั้งแต่หกโมง
ใช่ ใช่ รถติด
ตีห้าครึ่งเจอรถติดอย่างเงี้ย
ใช่
เดินทางวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรกันละแค่แค่แบบเดินทางก็หมดเวลาละ
ถูกครับ ใช่
ใช่ไหมเลิกงานห้าโมงห้าโมงเย็นกว่าจะเลิกงานกว่าจะกลับบ้านเหนื่อยมัน
ถูกใช่ครับมันไม่ได้พักผ่อน
มันเป็นระยะทางที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าพวกเนี้ย
ใช่
มันก็คืออีกปัจจัยหนึ่งของของ
ของ
การ manage การทำงานเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นพวกเหมือนเหมือนเราได้พื้นที่แล้วเราเราเราถมดินแล้วเราเราได้น้ำไฟแล้วเราได้ที่พักคนงานแล้วเราต่อไปเราก็ควร
อ่า อ่าฮะ อ่า
ผมว่ามันควรทำรั้วรอบขอบชิดก็คือทำรั้วชั่วคราวของโครงการใช่
รั้วโปรเทค คืออย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าการทำรั้วมันจะมีอยู่สองขั้นตอนก็คือรั้วอ่า รั้วสำหรับใช้งานก็คือทำขอบเขตของที่ดินเราอีกอย่างหนึ่งสองก็คือสมมติว่าเราอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่อะไรต่างๆก็คือรั้วตรงที่
อืม
protect ตัวอาคารรั้ว protect ตัวอาคารก็คือเวลาเราก่อสร้างไปความสูงสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้มีเศษวัสดุ
ครับ
ที่จะหล่นออกมาอ่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยสำคัญซึ่ง อ่าปัจจัยตัวเนี้ย มันกันอุบัติเหตุได้สมมติว่าเพราะว่าเราเราต้องพูดอย่างนี้งานก่อสร้างอ่ะมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อทุกเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไป
ใช่ครับพี่
อ่าระมัดระวังตรงนั้นน่ะ
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่าเหมือนเหมือนบางทีเราจะเห็นสิ่งอ่าตามไซต์งานต่างๆบางทีเกิดอุบัติเหตุอิฐร่วงบ้างค้อนร่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมัน มันค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยสำคัญตัวเนี้ยก็ต้องคอยระวัง ในส่วนเรื่องงานก่อสร้างตรงนี้ด้วยเพื่อจะได้ไม่ไม่ให้มีเหตุที่จะเกิดขึ้นเราป้องกันไว้ตอ่าตั้งแต่ต้นดีกว่าผมว่า
ใช่ครับ ถูกครับ
ใช่ไหม
อันนี้เราเราได้อะไรแล้วบ้างก็คือเราได้เราได้ที่ดินแล้วเราเคลียร์ลิงที่ดินแล้ว
ที่ดินแล้วเคลียร์พื้นที่แล้วเตรียมพื้นที่อ่าเตรียมพื้นที่มีน้ำไฟอะไรพวกนี้แล้วแล้วต่อไปก็คือการวางผังอาคาร
มีน้ำไฟ ครับ ใช่การวางผังอาคารการจัด layout ของพื้นที่ว่าการวางวัสดุไว้ตรงไหนจัดกองวัสดุตรงไหนการเก็บอ่าเป็นโกดังเก็บของตรงไหน
อื ม อ่า อ่า
อะไรพวกเนี้ยครับมัน
เออการวางผังอาคารเนี่ยเราที่มันทำไมมันถึงสำคัญรู้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเราวางผังอาคารผิด ตัวบ้านก็จะผิดไปด้วยเลยเพราะฉะนั้นการวางผังอาคารอ่ะเป็น อ่าเป็นสิ่งต้นๆเลย ต้นๆเลยต้นๆเลยที่ควรให้ความสำคัญตัวนี้ว่าพอวางผังเสร็จปุ๊บทาง
ใช่ครับ
owner ต้องมาตรวจว่าโอเค วางผังแล้วอ่ะ อ่าระยะล่นอะไรต่างๆมันได้ไหม
ใช่ มัน
ตามที่ในแบบกำหนดมาเปล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ถูกครับพี่ ถูกครับมันมันมีปัจจัยด้วยครับมันมันเหมือนเป็นกฎหมายควบคุมเนาะ
อ่ามันเป็นกฎหมายควบคุมหรือระยะล่นห้าสิบระยะล่นสองเมตรหรือว่าอาคารสูงเท่าไหร่ระยะล่นอีกตามมาเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ถูกครับ
แล้วก็มันจะมีพังผังอาคารรวมไปถึงผังเสาเข็มใช่ไหมฮะผังเสาเข็มแล้วก็ต้องไปเช็คว่าตรงไม่ตรงตรงกับในแบบไหม
ใช่ ครับ
ใช่ไหมเผื่อบางทีสมมติถ้าเกิดสมมติว่ามันมันไม่ตรงกับในแบบขึ้นมาตอกเข็มเบี้ยวนี่เข็มเยื้องศูนย์อย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาละต้องมาแซมเข็มต้องมาให้ทางวิศวกรอย่างเงี้ยมาคำนวณดีไซน์ขยายฐานเข็มหรือว่า
ถูกครับพี่
ตอกเข็มเพิ่มเจาะเข็มเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งยากไปใหญ่ค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นอ่ะมันก็จะโอเวอร์ขึ้นไป
ใช่
โอเคงั้นวันนี้ผมก็
เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ
คร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราก็
สำหรับงานเตรียมการ
มาอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทำ อี พี เรื่องในการก่อสร้างบ้านก่อสร้างอาคารอ่ะไปจนจบเลยทั้งหลังหลังหนึ่งเผื่อเป็นความรู้หรือว่าวิทยาทานให้ ทาง owner หรือว่าใครหลายๆคนโอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ